สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะหนูจะมาปั้นกวางเรนเดียร์ค่ะ ค่ะเราไปลงมือทำกันเลย ค่ะขั้นแรกเราก็ต้องใช้ดินญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็มีสีนะคะหนูจะใช้เป็นสีน้ำตาลในการทำหัวกวางนะคะเราก็เปิดเลยค่ะแล้วก็บีบ โอ้ เยอะไป โอ้พระเจ้าจอร์จ โอเคค่ะแล้วเราก็ต้องนวดนะคะ ค่ะเดี๋ยวไปดูตอนที่สีเข้ากันดีเลยค่ะ ค่ะแล้วก็ผสมสีน้ำตาลเข้ากันแล้วนะคะอันนี้หนูแอบเติมสี ส้มเข้าไปนิดหน่อยนะคะค่ะขั้นต่อไปเราก็ต้องแบ่ง สีน้ำตาลออกมานิดหน่อยนะคะแค่นิดหน่อยประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ และเราเอาอันที่ใหญ่ที่สุด เอามาปั้นนะคะอันเล็กเก็บไว้ก่อนนะคะ เราก็เอาอันที่ใหญ่ที่เราแบ่งออกมาเนี่ย ปั้นเป็นวงกลมนะคะ อุ้ย ได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็กดลงไปค่ะ นี่นะคะ ก็ทำให้มันเป็น วงกลมรีรีอย่างนี้นะคะแบบนี้ แล้วเราก็ใช้อัน ที่เราแบ่งไว้อันเล็กๆนะคะ เอามาปั้นเป็นวงกลมแล้วก็กดให้แบนๆนะคะ แล้วก็เอามาแปะ อย่างนี้ค่ะก็จะได้เป็น จมูกนะคะเดี๋ยวเราก็ทำให้มันเนียนๆนะคะ โดยการลูบๆหน่อยอย่างนี้ ก็ได้ประมาณนี้นะคะนี่ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้อง เอารอให้นี้แห้งนะคะและระหว่างรอที่มันแห้งเราก็มาทำตัว ตาและจมูกและเข่ากันนะคะ ค่ะเราก็ต้อง แบ่งสีแบ่ง แบ่งดินนะคะ เล็กๆพอนะคะเพราะนี้เราจะทำเป็นลูกกระตาค่ะ อู้สีดำ แล้วเราก็นวดนะคะ ค่ะไปดูตอนที่นวดเสร็จกันเลย ค่ะหนูก็ได้สีดำแล้วนะคะนี่ แล้วหนูจะเริ่มจากทำตาก่อนเลยนะคะ ก็บีสีขาวมาแล้วทำให้มันเป็นวงกลมนะคะ แบบนี้แล้วก็ ทำบีบๆให้มันแบนๆนะคะแล้วก็เอามาแปะค่ะ เป็นตากวางนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็บีสีดำเป็นลูกกระตาดำนะคะ มีความหน้าตาตลก ว้าย ค่ะ หนูก็ติดได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทำเขากันเลย ค่ะ ส่วนเขานี้หนูก็จะใช้สีส้มนะคะ นี่ เราก็ต้องมีดินเหมือนเดิม แล้วก็บีบสีส้มนะคะ อันนี้จะดูไม่ส้มนะคะ แต่ความจริงมันส้มค่ะ โอ้ย เยอะไป เก็บก่อน เดี๋ยวไปดูตอนที่ผสมเข้ากันดีเลยนะคะ ไปเลย ค่ะ หนูผสมสีส้มเข้ากันแล้วนะคะ และหนูก็จะมาทำเขาค่ะ นี่มือเปื้อนสีฟ้านิดหน่อย เพราะว่าหนูเอาสีฟ้าไป หนูก็ผสมสีฟ้านะคะ เผื่อเอามาเป็นฉากหลังค่ะ ค่ะ แล้วหนูก็จะบิดมันนิดหน่อย บิดมันนิดหน่อยเพื่อจะทำเขานะคะ ประมาณให้สองลูกนี้เท่าๆกันนะคะ แล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นค่ะ แบบประมาณนี้นะคะ ให้เท่าๆกัน เสร็จแล้วเราก็บิดอีกนิดหน่อย ให้เท่าๆกันเหมือนเดิมค่ะ ค่ะก็ ติด แบบนี้เลยนะคะ ลืมไป ประมาณนี้แล้วก็ เติมเขา ด้านล่างนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ ค่ะแล้วก็พักไว้ก่อน แล้วก็เรามาทำตัวฉากหลังกันนะคะ แล้วก็ใช้สีฟ้านี่นะคะ ค่ะ แล้วก็ใช้สีฟ้านี่นะคะ ปั้นให้มันเป็นวงกลมนะคะ อุ้ย เสร็จแล้ว โอ้โห มีความลายลายผสมให้เข้ากันก่อน กลมๆแล้วเราก็กดนะคะ ให้มันใหญ่กว่าหัวนะคะ ใหญ่กว่าหัวกวางค่ะ ประมาณนี้เนาะยัง เพราะอย่าลืมนะคะว่าเราต้องเติมเขาเข้าไปอีก ค่ะงั้นเราไปดูตอนที่ทำให้มันใหญ่ได้กันเลยค่ะบาย นี่นะคะคือดินที่หนูพยายามทำให้มันแบนและใหญ่นะคะ ให้ใหญ่กว่าตัวหัวกวางนะคะ ค่ะและเดี๋ยวหนูจะวัดติดเขาก่อนนะคะ ค่ะ ไปดูตอนที่ติดเขาเสร็จกันเลย นี่นะคะหนูติดเขากวางเสร็จแล้ว โอ๊ยมือไปโดนไม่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  นี่นะคะหนูก็ติดเขากวางเสร็จแล้วค่ะ แล้วเดี๋ยวหนูก็จะเอามาติดตรงนี้นะคะ เดี๋ยวหนูก็ทากาวก่อน โชะโชะแล้วก็แล้วหนูก็แปะเลยนะคะ โชะแล้วก็กดกดนะคะ และเราก็ต้องทิ้งไว้ให้มันแห้งนะคะ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย